สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวท็อปฟุตบอล UCL นะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของปอร์โต้นะครับโดยจะเตะกันในคืนวันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม หรือว่าเช้าวันที่ สิบสามนะครับเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้นะเพจไปดูบอลเปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับดูบอล สองถึงสาม คู่นะครับเที่ยวเยอรมันจุใจ เก้า วัน หก คืนนะครับซึ่งเราจะไปดูทีมชาติอังกฤษนะครับกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับอย่างน้อย สอง แมตช์แล้วก็ add-on เป็นแมตช์ที่สามนะครับอยู่ที่ว่าจะไปดูรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ไหนนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับเราไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันก่อนนะครับอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยฟอร์มในพรีเมียร์ลีกนะครับโอ้โหดุมากๆนะครับชนะติดต่อกันมานะครับแล้วก็ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยประตูที่เสียได้เสียที่ดีกว่าทางลิเวอร์พูลนะครับที่ หกสิบสี่ แต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีประตูได้บวกเจ็ดนะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยกองเชียร์ของอาร์เซนอลโอ้โหก็ลุ้นนะครับว่าจะเป็นแชมป์ครั้งแรกนะครับในรอบเกือบเกือบยี่สิบ ปีได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ฟอร์มของอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับหลังจากที่โดนทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับไล่ตีเสมอนะครับแล้วก็มาได้ไคฮาแวร์ตซ์นะครับยิงประตูชัยในทีที่ แปดสิบหกเนี่ยทำให้อาร์เซนอลนะครับโอ้โหขึ้นไปแบบว่าอยู่นะครับเป็นจ่าฝูงนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยครับประมาณในรอบ สี่ เดือนเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นนะครับทางอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับก็มีคะแนนที่เท่ากับลิเวอร์พูลลูกได้เสียดีกว่าบวกเจ็ดนะครับถ้าแบบนี้นะจบลงด้วยนะครับคะแนนเท่ากันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับทางอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ทันทีเพราะว่ามีประตูได้เสียที่ดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับในนัดแรกนะครับของ UCL นะครับก็เลี้ยวทางอาร์เซนอลเนี่ยนะครับแพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับโดนยิงนาทีบาปนะครับทางอาร์เตต้าเนี่ยก็คาดหวังว่าอย่างน้อยๆนั้นเนี่ยนะครับน่าจะมาปิดเกมในบ้านได้นะครับต้องยิงสองลูกนะครับเพื่อที่จะพาทีมทะลุเข้ารอบแปดทีมนะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่ในปี สองพันสิบ เลยทีเดียวนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปแพ้ก่อนนะครับแล้วกลับมาถล่มคืนที่เอมิเรตสเตเดียม ห้าศูนย์ นะครับซึ่งในตอนนั้นนะโอ้โหก็ผ่านมา สิบ กว่าปีแล้วเนาะนิคัสเบนเนอร์ยิงแฮตทริกด้วยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับตอนนี้นะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บก็จะมีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับที่ลงไม่ได้นะทาเคโรโทมิยาสุนะครับจูเลียนทิมเบอร์ยังบาดเจ็บกลับมานะครับแต่ว่าโชคดีที่ได้อเล็กซานเดอร์ชินเซนโกกับลงสนามนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นตัวอื่นเนี่ยนะครับก็จะมีเดวิดรายานะครับที่ไม่สบายในนัดที่แล้วนะครับแต่ว่าได้จะกลับมาแล้วเพราะนัดที่แล้วก็ได้พักเนื่องจากว่าเป็นตัวยืมเนาะนะครับติดขับถ่ายนะไม่สามารถลงเล่นให้กับทางอาร์เซนอลพบเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับความพร้อมทางฝั่งปอร์โต้ทีมเยือนกันบ้างนะครับหลังจากที่เอาชนะอาร์เซนอลในนัดที่แล้วนะครับก็ไปเล่นในลีกนะไปเสมอกิลวิเซนเต้ หนึ่งหนึ่ง นะครับผ่านรอบบอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับด้วยการชนะซานต้าคาร่าไป สองหนึ่ง นะแล้วก็มีฟอร์มที่สุดยอดด้วยการถล่มเบนฟิก้าทีมอันดับสองของลีกไป ห้า
ศูนย์ นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บุกไปอัดบอร์มิโตเนเซ่ สามศูนย์ นะครับแต่ว่าอันดับในลีกเนี่ยโดยรวมๆจะอยู่อันดับที่สามห่างจากฝูงสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่เจ็ดคะแนนนะครับแล้วใน UCL นะครับก็ได้เปรียบอาร์เซนอลอยู่หนึ่งประตูแล้วก็มีลุ้นเข้ารอบแปดทีมด้วยนะครับคือปอร์โต้เนี่ยเวลาเจอกับทีมจากอังกฤษอ่ะมักจะเป็นรองนะครับไม่ว่าจะเจอกับลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้แต่ว่าพอมาเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยมักจะทำได้ดีนะครับในแมตช์แรกและแมตช์ที่สองเนี่ยจะพลาดเพราะฉะนั้นต้องดูแบบนี้ว่าจะเล่นเกมรับเลยนะครับหรือว่าเล่นสวนกลับนะครับต้องดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับจะมีกาเบรียลเวลอนปีกดาวลูกชาวบราซิลนะครับชัยดูชาดูซี่นะครับแบ็กซ้ายอีวานมากาโนที่เจ็บยาวนะแล้วก็เมดี้ทารามี่นักเตะอิหร่านที่บาดเจ็บต้นขาน่าจะหายไม่ทันนะครับแต่ว่าโชคดีได้แบ็กซ้ายนะครับเวนเดลนะครับกลับมาเล่นเต็มเกมนัดที่แล้วแล้วก็พร้อมกับเกมกับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจนะครับเคยเจอกันมาแล้วเจ็ดครั้งอาร์เซนอลชนะสามปอร์โต้ชนะสามเสมอกันไปหนึ่งครั้งเนี่ยก็สถิติก็บ่งบอกนะเวลาเจอกับอาร์เซนอลก็มักจะทำได้ดีนะครับนัดแรกปอร์โต้ชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับยังยังไม่แพ้ใครนะฮะนัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะในบ้านติดต่อกันสามนัดแล้วนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านของอาร์เซนอลอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ประตูต่อนัดและปอร์โต้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก ประตูต่อนัดนักเตะที่น่าจับตามองนะครับอาร์เซนอลจะเป็นไคฮาแวร์ตซ์นะครับที่ตอนนี้ลงไปยิงเป็นหน้าเป้าและโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับยิงติดต่อมาแล้วสาม เอ่อ สามประตูนะครับติดต่อกันในฐานะกองหน้านะครับทำให้ผลรวมการจบสกอร์อยู่ที่ เก้า ประตูและจ่ายอีก สาม จากการลงเล่น สามสิบแปด นัดทุกรายการนะครับอย่างในอย่างน้อยเกมนี้นะครับน่าจะถูกวางเป็นหน้าเป้าก่อนนะครับปอร์โต้นะครับกาเลโน่นะครับปีกซ้ายชาวบราซิลวัย ยี่สิบหก ปีเป็นผู้ยิงประตูชัยนะครับในนัดแรกที่เจอกับอาร์เซนอลด้วยนะครับจนมาถึงสัปดาห์ล่าสุดก็ยิงประตูติดต่อกันมา สี่ นัดแล้วเช่นกันนะครับตอนนี้ทำไป สิบสาม ประตูจ่ายอีก สี่ จากการลงเล่น สามสิบหก นัดทุกรายการนะครับฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปที่อาร์เซนอลกันก่อนอาร์เซนอลเนี่ยนะครับในนัดที่ผ่านมาถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วที่ลงเชียร์เบรนท์ฟอร์ดฉะนั้นทางมิเกล อาร์เตต้าไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีเกม กับเชลซีนะครับแต่ตามโปรแกรมเดิมนะแต่เชลซีได้เตะ เอฟ เอ คัพก็เลยต้องเลื่อนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลจะได้พักยาวๆหลังจากแมตช์นี้ใส่เต็มได้แน่นอนนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูดาบิด รายาน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับหลังสี่คนแบ็คขวาเป็นไว้ตรงกลางเป็นซาลิบานะครับและกาเบรียลมากันเยสนะครับแบ็คซ้ายเป็นเลสเดอร์ชินเซนโกนะครับกลางสามคนโอเดกาดดิแคนไรท์แล้วก็จอร์จินโญ่นะครับอันนี้กำลังเล่นเข้าขานะไม่น่าจะเปลี่ยนชุดนี้แน่นอนสามคนด้านบนนะครับทางขวาบุกโยซาก้าตรงกลางไคฮาแวร์ตแล้วก็ใช้เลโอทอซายืนทางซ้ายบ้างนะครับมาดูทางฝั่ง เอฟ ซี ปอร์โตบ้างนะครับเซจิโอคอนไซซาวผู้จัดการทีมเนี่ยมีเกมที่สบายมาสองเกมแล้วในลีกนะครับแล้วก็เก็บตัวผู้เล่นไว้เจออาร์เซนอลได้เต็มที่นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นดิโก้คอสตามือหนึ่งของทีมนะครับหลังสี่คนแบ็คขวาเจามาริโอเซนเตอร์ฮับสองคนใช้เปเป้นะครับอดีตกองหลังเรอัลมาดริดตัวเก่าเลยนะครับยืนคู่กับโอตาวิโอนะครับแบ็คซ้ายเป็นเวนเดลนะฮะกลางรับสองคนอารันวาเลล่าคู่กับนิโก้กอนซาเลสนะครับกลางรุกสามคนทางขวาใช้ฟรานซิสโกคอนไซซาวนะครับตรงกลางเป็นเปเป้อากิโนปีกซ้ายเป็นกาเลโนนะครับหน้าเป้าใช้เอวาดิวสันนะครับดาวซัลโวประจำทีม ทัศนะนัดนี้นะครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังมีความมั่นใจ และเกมรุกก็กำลังลงตัวนะครับเล่นในบ้านน่าจะเอาชนะปอร์โต้ไปได้สองประตูต่อศูนย์แล้วก็การันตีเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกด้วยนะครับ
หากชอบคอนเทนต์สายนี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับทางผมเองก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับแต่ผมเองนะครับแต่เราก็เป็นคนที่ชอบนะครับในการรักดูฟุตบอลนะครับรักในการชมนะครับแล้วก็มีโอกาสไปชมถึงขอบสนามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็มีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับไปดูบอลแดงเดือดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้ราคาแรงมากๆนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจนะครับยังสามารถสอบถามข้อมูลนะครับจองทัวร์กับเรานะครับแล้วก็ซื้อตั๋วกับเราได้ด้วยนะครับที่ ไลน์ at go to stadium นะครับสุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับจะกลับมาพบกับทุกท่านในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปดูฟุตบอลก็แอดไลน์ Go to Stadium ได้เลยนะครับ